คนละครึ่งเฟส 3 เงินเข้าวันไหนบ้าง รับโอนเงินรอบ 2 วันไหนเช็คได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องข่าวดังตามกระแส ซึ่งทางช่องนำสาระข้อมูลดีๆจากมาตรการเยียวยาจากรัฐบาลมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันค่ะ วันนี้เรามาดูคนละครึ่งเฟส 3 โอนเงินวันไหนบ้าง คนละครึ่งเฟส 3 แบ่งโอนเงินสิทธิ์ให้ 2 รอบ รอบละ 1,500 บาท รวม 3,000 บาท ตลอดโครงการโดยรอบแรกรัฐจะโอนเข้าแอปเป๋าตังให้ในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ ส่วนรอบ 2 จะได้โอนเงินวันไหน เรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ได้สำเร็จแล้วพร้อมยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยแล้วในลำดับถัดไป มาดูกันเลยค่ะว่าวงเงินสิทธิ์จะโอนเข้าในแอปเป๋าตังวันไหน เริ่มใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ และหมดเขตใช้เงินวันไหน เรามาดูกันเลยค่ะ คนละครึ่งเฟส 3 โอนเงินรอบแรก 1 กรกฎาคม 64 ใช้จ่ายไม่เกิน 150 บาทต่อวัน รัฐจ่าย 150 ผู้ได้สิทธิ์จ่าย 150 วงเงินรวม 3,000 บาทต่อคน โดยจะแบ่งจ่ายเงินเยียวยาเป็น 2 รอบ รอบละ 1 จะโอนให้ในวันที่ 1 กรกฎาคม 64 จำนวน 1,500 บาท เฉพาะผู้ที่ยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยแล้ว ส่วนคนที่ยังติดขัดเรื่องยืนยันตัวตนไม่ผ่านจะต้องแก้ไขจนกว่าจะผ่านถึงจะเริ่มรับวงเงินสิทธิ์ได้ โดยอาจจะได้รับเงินรอบแรกล่าช้าหลังวันที่ 1 กรกฎาคม 64 แต่อย่างไรก็ตาม ก็จะได้วงเงินสิทธิ์รอบแรกภายในเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 64 นี้ค่ะ ส่วนรอบที่ 2 จะโอนวงเงินในแอปเป๋าตังได้ในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม 64 จำนวน 1,500 บาท คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ 1 ตุลาคม 64 เรามาดูตลอดโครงการคนละครึ่งเฟส 3 นั้น แต่ละช่วงเวลามีขั้นตอนเกิดขึ้นอย่างไรบ้างค่ะ วันที่ 14 มิถุนายน 64 เปิดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 สำหรับประชาชนผ่านเว็บไซต์และผ่านแอปเป๋าตัง และเปิดลงทะเบียนร้านค้าบุคคลธรรมดาในวันเดียวกันนี้ด้วย วันที่ 21 มิถุนายน 64 เริ่มให้เปลี่ยนแปลงโครงการใครอยากเปลี่ยนสิทธิ์จากคนละครึ่ง ไปเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ ให้ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.ยิ่งใช้ยิ่งได้.com ที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ 21 เป็นวันแรก วันที่ 28 มิถุนายน 64 หมดเขตเปลี่ยนแปลงโครงการสำหรับผู้ที่จะเปลี่ยนจากคนละครึ่งเป็นยิ่งใช้ยิ่งได้ 1 กรกฎาคม 64 โอนเงินรอบแรก 1,500 บาท และเริ่มใช้จ่ายวงเงินสิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส 3 1 ตุลาคมโอนเงินรอบที่ 2 อีก 1,500 บาท 31 ธันวาคม 64 หมดเขตใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ซึ่งสิทธิ์ยังคงเหลือ 2.7 ล้านสิทธิ์ โดยจะเปิดลงทะเบียนจนกว่าจะครบ 31 ล้านสิทธิ์ ผ่านทางเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com และแอปเป๋าตังตั้งแต่เวลา 6.00 ถึง 22.00 น.สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จกระทรวงการคลังจะส่ง SMS ยืนยันว่าลงทะเบียนสำเร็จ จากนั้นก็ให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเป็นลำดับต่อไปค่ะ ถ้าหากเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วมีข้อความกรุณายืนยันตัวตนเพิ่มเติม เพื่อใช้สิทธิ์โครงการก็ให้เข้าแอปเป๋าตังเลือกยืนยันตัวตนผ่านการสแกนใบหน้าหรือกรุงไทยเน็กหรือนำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM สีเทาธนาคารกรุงไทย และให้ท่านเข้าไปในแอปเป๋าตังอีกครั้งเพื่อตรวจสอบ โดยอาจมีข้อความว่ากำลังตรวจสอบข้อมูลการยืนยันตัวตน แปลว่า ได้กรอก ระบบประมวลผลส่วนใหญ่ใช้เวลาไม่นานก็จะยืนยันตัวตนผ่านในขั้นตอนนี้จนกว่าจะเจอข้อความ โครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ซึ่งแปลว่ายืนยันตัวตนผ่าน ถ้าใครต้องการที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 ยังสามารถลงได้นะคะ เพราะว่าสิทธิ์ยังไม่เต็ม ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ